สวัสดีอีกครั้งครับ เอ่อต่อรามเกียรติ์คลิปที่สองนะผมจะเล่าไปทางเรื่องเอ่อกำเนิดฝ่ายลิงก่อน คืออย่างนี้ เอ่อมันมีฤาษีคนหนึ่งเนี่ยนะทำพิธีบำเพ็ญเพียรเนี่ยบำเพ็ญแล้วก็ตบะอะไรก็ไม่สำเร็จนะอยู่ๆวันหนึ่งก็นึกยังไงไม่รู้คงเหงา ก็ทำพิธีก่อกองปูนอย่างที่บอกไปในคลิปที่แล้วนะทำพิธีเนี่ยมันก่อกองไฟกันตลอด แล้วก็เอ่อร่ายมนต์ไปเนี่ยก็ได้สาวสาวงามขึ้นมาหนึ่งคน ชื่อนางการอาจนา แล้วฤาษีเนี่ยก็เอามาทำเมีย เกิดลูกสาวมาหนึ่งคน ชื่อนางสวาหะ ซึ่งนางสวาหะเนี่ยเดี๋ยวต่อมาก็คือแม่ของหนุมาน ทีนี้ พระอินทร์เนี่ยไม่รู้คิดยังไง ในเรื่องเนี่ยเขียนบอกว่าเอ่อคิดว่าจะแบ่งกำลังตัวเองเนี่ยให้มาเป็นทหารของพระนารายณ์อวตาร ก็เลยลอบลงมาเป็นชู้กับนางการอาจนา ได้ลูกมาหนึ่งคน ซึ่งตอนหลังเนี่ยก็คือพาลีนะ พาลีนี่เดิมเขาไม่ได้ชื่อพาลีนะเขาชื่อกากา กอไก่สระอากอไก่สระอาสอฤาษี อยู่มาวันหนึ่งพระอาทิตย์เนี่ยก็ไม่คิดทำตามพระอินทร์ลงมาเป็นชู้กับนางกาญจนาอีกได้ลูกออกมาอีกหนึ่งคนนะกายาสีแดงเมื่อกี้พาพาลีลูกพระอินทร์กายาสีเขียวสุครีกายาสีแดงเป็นลูกพระอาทิตย์ นะ ทีนี้มาวันหนึ่งเนี่ย พระ โคดมฤาษีเนี่ยพาลูกๆไปอาบน้ำที่แม่น้ำไอ้ระหว่างเดินไปเนี่ยพระฤาษีให้กากาศเนี่ยขี่หลัง ส่วนสุครีพเนี่ยท่านอุ้มกระเตงเข้าเอวไป นางสวาหะเนี่ยเดินไปก็น้อยใจก็เลยบ่นบอกว่าที่ลูกตัวเองอ่ะให้เดินไปเองส่วนลูกชู้เนี่ยไปอุ้มชูเขาพระโคดมฤาษีก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันแปลกๆไปพูดอะไรแปลกๆก็เลยถามแต่ทีนี้ไม่ได้ความพระฤาษีก็เลยตั้งสัตย์อธิษฐานเนี่ย จับลูกทั้งสามเนี่ยโยนลงแม่น้ำนั้นแล้วก็บอกว่าถ้าเป็นลูกกูขอให้ว่ายกลับมาที่ฝั่งนี้ได้แต่ถ้าเป็นลูกชู้ขอให้ว่ายข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งแล้วกลายเป็นลิงอันนี้ที่มาของพาลีกับสุครีพที่กลายเป็นลิงเนี่ยมาอย่างนี้นะทีนี้ พระอินทร์เนี่ยพอเห็นลูกเนี่ยตกระกำลำบากก็เลยลงมาสร้างเมืองขีดขินให้แล้วพาลีก็เป็นเจ้ากรุงขีดขินสุครีพก็เป็นอุปราชอยู่ที่กรุงขีดขินนะกล่าวฝ่าย นางสวาหะเนี่ยหลังจากกลับมาแล้วพระโคดมฤาษีไปบริพาทนางการอาจนา นางกาญจนาเนี่ยโมโหเพราะถูกพระโคดมฤาษีสาปให้กลายเป็นแผ่นศิลาแต่ก่อนจะกลายเป็นแผ่นศิลาเนี่ยสาปนางสวาหะก่อนว่าให้ไปยืนตีนเดียวเหนียวกินลมที่เชิงเขาจักรวาลต่อเมื่อออกลูกเป็นลิงเมื่อไหร่แล้วเนี่ยถึงจะพ้นคำสาปทีนี้ไอตอนนางไปอ้าปากยืนยืนอ้าปากอยู่เนี่ยพระพายเอาอาวุธ บางส่วนนะกับกำลังบางส่วนของพระอิศวรมาซัด เข้าไปในปากนางสวาหะ แล้วก็กำเนิดมาเป็นหนุมานเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคนก็เลย ตีความกันเอาเองว่าหนุมานเนี่ยเป็นพ่อของหนุมานก็คือพระพายนะแต่ที่จริงเนี่ยตอนฉากหนุมานเจอกับพระพายครั้งแรกเนี่ยเจอกันตอนอายุสิบหกกรอนเขียนไว้เลยว่าหนุมานเนี่ยตอนนั้นเนี่ยสำคัญว่าบิตุเรศนาถามันแปลว่าหนุมานเนี่ยเข้าใจผิด คิดว่าพระพายเนี่ยเป็นพ่อของตนเองทีนี้ใครเป็นพ่อของหนุมานเนี่ยไม่มีใครรู้ผมก็ไม่รู้รัชกาลที่หนึ่งก็ไม่รู้เขียนทิ้งค้างไว้อย่างนั้นน่ะนะแต่ว่าก็อนุโลมว่าอ่าพระพายก็พระพายก็พระพายนะทีนี้เอ่อ อยู่มาวันหนึ่งเนี่ยไอ้ไอ้ตอนเจอหน้ากันครั้งแรกเนี่ยที่อายุสิบหกเนี่ยพระพายก็เลยพาหนุมานเนี่ยขึ้นไปรับใช้พระอิศวร ก็คือทำนองเดียวกับที่เหมือนตอนที่พลายงามไปอยู่บ้านจมื่นศรีสาวรักษ์ก็คือรับใช้ท่านไปด้วยเรียนวิชากับท่านไปด้วยอันนี้เป็นเป็นวิธีเรียนของคนที่ ไม่มีคนอุปถัมภ์คือคือไม่มีพ่อที่แท้จริงอะว่างั้นเถอะนะแล้วทีนี้เนี่ยพอเรียนวิชาจนจบแล้วเนี่ย พระอิศวรก็เลยให้คนไปตามพาลีขึ้นมาแล้วก็ฝากหนุมานเนี่ยให้ไปอยู่ช่วยงานที่กรุงขีดขิน พร้อมกับชมพูพานซึ่งท่านบอกว่าท่านชุบมาจากเหงื่อใครของท่าน ตรงนี้ก็เลยแปลความได้ว่าชมพูพานเนี่ยเดิมรับใช้พระอิศวรเป็น ผู้รับใช้แบบเน้นใช้แรงงานเป็นหลักนะชมพูพานเดี๋ยวจะมีบทบาทสำคัญก็คือเวลาสามทหารลิงไปทำงานเนี่ยหนุมานจะเป็นตัวยืนเสมอลิงเด็กก็คือองคตลูกพาลีกับนิลนนท์นะ ส่วนลิงผู้ใหญ่เนี่ยถ้าไม่ใช่สุครีไปก็จะเป็นชมพูพานเป็นคนไป ทีนี้ไอ้พลลิงเนี่ยที่เกณฑ์ออกไปรบเนี่ยนอกจากทางขีดขินนครเนี่ยยังมีอีกเมืองหนึ่งก็คือเมืองชมพูซึ่งตอนนั้นท้าวมหาชมพูเป็นเพื่อนกับพาลีนะฮะเกณฑ์ตอนที่เกณฑ์พลเนี่ยขีดขินเนี่ยเกณฑ์ไปห้าสิบสมุทร เมืองชมพูเนี่ยเกณฑ์ไปยี่สิบเจ็ดสมุทร อ่ะจบเรื่องลิงแต่เพียงเท่านี้ก่อนเดี๋ยวรายละเอียดค่อยเล่า ในคลิปต่อๆไปทีนี้มาเล่ากำเนิดพระรามต่อคือเดี๋ยวผมจะเล่าแล้วไปปิดที่นางสีดาเพราะว่ามันจะได้ไปเข้ากับฉากที่ไถหานางสีดาขึ้นจากพื้นดินนะพระรามเนี่ยกำเนิดเนี่ยมันมาอย่างนี้มันมาจากท้าวทศรถเนี่ยไปขอร้องฤาษีทั้งสี่ที่อยู่ประจำกรุงอยุธยาให้ทำพิธีขอลูกให้ฤาษีทั้งสี่เนี่ยก็บอกว่าทั้งสี่ตนเนี่ย บารมีไม่แก่กล้าพอต้องไปนิมนต์กไลโกฏดาบสมาซึ่งอยู่ที่เมืองโรมพัทก็เดินทางไปทีนี้มันมันมีฉากเนี่ยมันมีฉากที่อ่านยากเข้าใจยากมากคือระหว่างที่กไลโกฏดาบสบำเพ็ญพจน์อยู่เนี่ยฝนไม่ตกถึงสามปีเจ้ากรุงโรมพัทเนี่ยก็เลยหาวิธีทำลายตบะโดยส่งลูกสาวคือนางอรุณวดีเนี่ยไปทำลายตบะไปถึงเนี่ยแล้วก็ไปแก้ผ้าต่อหน้ากะไลโกดอ่ะกะไลโกดลืมตาขึ้นมาเนี่ยนางก็อ้อนนางก็บอกว่าเนี่ยมันแปลกมากเลยเขาสัตว์อื่นเนี่ยขึ้นอยู่บนศีรษะแต่เขาของข้ามันมาขึ้นอยู่บนหน้าอกพระอาจารย์ช่วยจับดูหน่อยว่าดีร้ายประการใดนะ เอ่อกะไลโกดก็หลงกลก็จับพอจับไปเนี่ยกลอนเขาเขียนในทำนองว่าถึงไม่มีผู้สอนก็เป็นไปคือไอ้เรื่องเรื่องอย่างว่าเนี่ยมันเป็นไปเองตามธรรมชาตินะไอ้ตบะตรงนี้เนี่ยแตกแล้วเนี่ยที่จริงเนี่ยมนมันน่าจะเสื่อม แต่ก็กลับไม่เสื่อมเนี่ยมีเหาะได้มีนู่นมีนี้มีนั้น คือรามเกียรติ์เนี่ยมันมีกลอนที่มันขัดแย้งกันอยู่เยอะ อันนึงเนี่ยก็บอกว่าพระรามเนี่ยเป็นนารายณ์อวตารแต่มันก็จะเขียนฉากให้จับผิดเนี่ยว่าพระรามเนี่ยไม่ใช่นารายณ์อวตารนะ ย้อนกลับไปเนี่ยตั้งแต่ตอนที่พระอินทร์กับพระพระอาทิตย์มาเป็นชู้กับนางกาญจนาเนี่ยมันก็ไม่น่าใช่ความคิดของฝั่งธรรมะแล้วทีนี้ไอ้ไกลโกฏดาบสเนี่ยที่เสียตบะเสียพิธีไปเนี่ยก็ไม่น่าจะมีปัญญาไปเฝ้าพระอิศวรได้คือรัชกาลที่หนึ่งเนี่ยท่านก็ต้องการเขียนมาให้จับผิดตรงนี้ด้วยนะว่าพระราพระรามเนี่ยเป็นนารายณ์อวตารจริงหรือไม่ตรงนี้ก็ขึ้นกับวิจารณญาณของแต่ละคนนะฮะอ่ะกลับมาก็คือว่าพอมาถึงแล้วเนี่ยบอกว่าไปทูลประชุมเชิญให้พระนารายณ์เสด็จอวตารแล้วเนี่ย ก็มาทำพิธีอย่างที่บอกก่อกองกูลก่อกองไฟทีนี้พอก่อแล้วเนี่ยมันปรากฏ อสูร ทูลถาดทองอยู่บนศีรษะบนศีรษะนั้นเนี่ยมีข้าวซึ่งกลิ่นหอมมากเนี่ยมีอยู่สี่ปั้นกลิ่นหอมฟุ้งไปถึงกรุงลงกาน้องกบอยากกินก็ไปอ้อนพี่ทศบอกว่าพี่ทศกลิ่นอะไรเนี่ยหอมเหลือเกินน้องอยากกินนะก็ทศกัณฐ์ก็เลยสั่งนางกากนาสูรให้บินไปดูนางกากนาสูรบินมาถึงอยุธยาเนี่ยแล้วก็โฉบข้าปั้นเนี่ยแต่ว่าไม่ได้ไปทั้งปั้นได้ไปแค่ครึ่งปั้นที่เหลืออีกสามปั้นครึ่งเนี่ยก็ให้นางเกาสุริยากินหนึ่งปั้นนางกายเทสีกินหนึ่งปั้นแล้วก็นางสมุทรเทวีกินปั้นครึ่ง นี้ไอตอนประสูติเนี่ยนางเกาสุริยาประสูติก่อนประสูติตอนกลางคืนได้พระรามมาคนต่อมาที่ประสูติเนี่ยก็คือนางกายเกสีประสูติพระพจน์ตอนช่วงเช้าๆของอีกวันหนึ่งพระลักษณ์นี่ประ, ประสูติตอนสายๆแล้วก็พระพรตเนี่ยซึ่งเป็นลูกแฝดเกิดจากท้องนางสมุทรเทวีเนี่ยประประสูติช่วงบ่ายนะอันนี้ก็จบฝั่งอยุธยาที่กำเนิดพวกโอรสทั้งสี่ ย้ายกลับมาเนี่ยไอ้ข้าวครึ่งปั้นที่นางกากนาศูนย์โฉบได้เนี่ยแล้วไปให้น้องกบกินเนี่ยพอกินแล้วเนี่ยตั้งครรภ์ท่วนทศมาสเนี่ยก็คลอดมาเป็นนางสีดาแต่นางสีดาเนี่ยตอนกำเนิดเนี่ย เกิดมาปุ๊บเนี่ยร้องว่าผลานราบผลานราบผลานราบ แต่ว่า พ่อแม่ไม่ได้ยินนะก็ให้พี่เพกเนี่ยมาตรวจสอบดวงชะตาพี่เพกตรวจสอบดวงชะตาแล้วเนี่ยบอกว่าร้ายนักคือถ้าลังปล่อยไว้ในโลงกาเนี่ยโลงกาจะพินาศ ญาติวงพงษาเนี่ยจะตายหมดเผ่าพันธุ์เลยก็เลยให้เอาไปทิ้งน้ำนะนางมณโฑเนี่ยฉากนี้ก็แบบว่าใจแทบสลายลูกทั้งคนจะไปทิ้งน้ำอะไรเงี้ยเอ่อก็เลยร้องไห้ฟูมฟายต่อว่าทีนี้ทศกัณฐ์เนี่ยเป็นพวกรักเมียก็เลยบอกว่าน้องคือไอ้พี่เพกเนี่ยไม่ใส่ร้ายหรอกแต่ว่าน้องน้องไม่เชื่อเนี่ยเดี๋ยวจะให้โหรคนอื่นๆเนี่ยมาสอบทานว่าที่พี่เพกพูดเนี่ยจริงหรือเปล่าก็เชิญโหรมาหมดเลยทั้งโลงกาก็มาตรวจดวงปรากฏว่าจริงก็เลยจำใจต้องเอาไปทิ้งน้ำทีนี้นางสีดาเนี่ยมีบุญญาธิการในเรื่องนี้จะมีบัวมารับทั้งหมดเนี่ยสามหน นะหนแรกเนี่ยตอนที่เอาไปทิ้งน้ำเนี่ยก็ปรากฏบัวมารับนางก็ลอยไปตามน้ำเนี่ยแล้วก็ไปติดท่าที่มหาชนกบำเพ็ญเพียรอยู่มหาชนกมาอาบน้ำเห็นบัวแล้วมีเด็กเนี่ยก็เลยเก็บมาเลี้ยงเลี้ยงไว้ที่กระท่อมเนี่ยเลี้ยงมาพอนางเริ่มโตมาเริ่มพูดได้เริ่มเดินได้เนี่ยก็โยเยกวนพระฤาษีเออผมเล่าข้ามมานิดเดียวย้อนกลับไปก่อนไอตอนที่อุ้มกลับมาเลี้ยงเนี่ยนะพระมหาชนกอธิษฐานเลยบอกว่าถ้านางเนี้ยมีบุญญาบารมีเนี่ยขอให้นิ้วของเราเนี่ย กลายเป็นขันธาราแล้วก็ยื่นใส่ปากนางก็ดูดนมแล้วก็พอโตมาก็มากวนใจพระฤาษีเนี่ยนะพระฤาษีก็เลยคิดว่า จะเอาไปฝากเทวดาเลี้ยงไอฉากเนี้ยตลกดีตอนไปฝากเทวดาเลี้ยงเนี่ยก็คือไปขุดหลุมพอขุดหลุมเนี่ยเสร็จเนี่ยแล้วก็โยนนางสีดาลงไปตรงเนี้ยก็มีบัวมารับเป็นครั้งที่สอง พอฝังดินไว้เนี่ย พระมหาชนกเนี่ยก็กลับไปบำเพ็ญเพียรอ่าทีนี้มันเป็นที่มาเนี่ยของคำว่าฝากฝังอ่ะผมว่ามันน่าจะมาจากฉากเนี่ยฝากนางสีดาให้เทวดาเลี้ยงเนี่ยพอทั้งฝากทั้งฝังจริงๆนะพอกลับมาบำเพ็ญเพียรเนี่ยบำเพ็ญเพียรแล้วไม่สำเร็จ อยู่มาวันหนึ่งเนี่ยนางสีดาอายุได้ประมาณสิบหกปีเนี่ยพวกเหล่าเสนามาทูลพระมหาชนกเนี่ยให้กลับไปครองกรุงมิถิลาดังเดิมพระมหาชนกก็เห็นว่าบำเพ็ญเพียรมาตั้งสิบหก สิบเจ็ดปีแล้วไม่สำเร็จก็เลยกลับก่อนกลับก็เลยไปไถหานางสีดาโดยใช้นายโสมให้ไปหาก่อนนายโสมไปไถเนี่ยไถหาแล้วแล้วไม่เจอก็ร้องไห้แงแงมาบอกพระฤาษีพระมหาชนกก็บอกมึงไม่ต้องร้องเดี๋ยวกูไถหาเองก็เกณฑ์เครื่องมือมาเกณฑ์ผู้คนมาแล้วก็อธิษฐานบอกว่าถ้านางเนี้ยจะได้เป็นใหญ่เป็นโตในวันข้างหน้าเนี่ยขอให้หาพบแล้วก็ไถหา แล้วก็เจอพบเปิดขึ้นมาเนี่ยก็เป็นพระอบรูปนี้เพื่อนๆเวลาไปดูรามเกียรติ์ฉากแรกเนี่ยก็จะเห็นว่าห้องแรกเนี่ยก็คือฉากนี้ฉากพระมหาชนกไถหานางสีดา